โอเคครับ เดี๋ยวเชิญกลุ่มต่อไปเป็นกลุ่มของลมฝนเตรียมตัวด้วยนะครับ
สิ่งที่อยู่ในใจ มันอาจจะเป็นเรื่องราวหรือภาพจำบางอย่าง ที่ติดค้างอยู่ในใจ สำหรับบางคน มันอาจเป็นชนักติดหลัง ที่ทำให้ไม่สามารถมีความสุขได้ แต่สำหรับผม ผมอยากมีมัน เพื่อทำให้ชีวิตก้าวต่อไปอีกครั้ง และมีความสุขไปกับมัน เพราะสิ่งที่อยู่ในใจของผม คือสิ่งที่ผมต้องการมากที่สุดในชีวิต
ไอเทียน ทำไมมึงถึงกลายเป็นสิ่งที่อยู่ในใจไอ้ลมฝนได้วะ
มึงอย่าบอกคุณนะว่ามึงกับลมฝน
อาจารย์ครับขอไปเข้าห้องน้ำนะครับ
ลมฝน ลมฝน
มึงเอาไฟผิดปะวะ
เชี่ยเราต้องตามไปดูมันไหมเนี่ย แม่งเป็นไร
กรุณาเงียบเสียงด้วยนิสิต
เทียน เทียน อย่าเพิ่งไป
มึงทำแบบนั้นทำไมวะ
กูทำตามโจทย์ไง สิ่งที่อยู่ในใจอ่ะ
แล้วทำไมหน้ากูไปอยู่ในนั้นน่ะ มึงต้องการจะเล่าอะไรวะ
ก็กูเคยบอกมึงแล้วไง ว่ากูจะทำให้มึงเห็นน่ะ ที่กูทำแบบนี้ก็เพราะกูชอบมึงไง กูยอมรับนะเว้ย ว่ากูเคยรู้สึกดีกับพี่มึงอะ แต่พอกูได้อยู่กับมึง ได้รู้จักมึงมากขึ้นอะ ความรู้สึกกูมันก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว และเรื่องก่อนหน้านี้ที่กูทำไปทั้งหมดอะ มันเป็นเพราะว่ากูสับสนเว้ย แต่ตอนนี้กูรู้ใจตัวเองแล้วว่ากูชอบมึงมากขนาดไหนอะ กูชอบมึงมากๆ มากจนกูไม่รู้ว่าต้องทำยังไงอะ มากจนกูคิดว่า ถ้ากูไม่ได้บอกความรู้สึกของกูให้มึงรู้อะ กูไม่ต้องเสียใจไปตลอดชีวิตแน่ๆเลยเว้ย มึงเคยบอกกูเองไม่ใช่หรอ ว่ามึงเป็นคนที่ทำตามความรู้สึกของตัวเองอะ แล้วตอนนี้ มึงไม่รู้สึกอะไรเลยหรอ
This heart is still beating. Just got to breathe in, breathe out. My hope is still healing. Just got to breathe in, breathe out. I'll be okay. I'll be breathe in, breathe out. I'll be okay.
ยิ้มเหี้ยอะไรเนี่ย ก็กูดีใจไง
กูไม่ชอบมึงยิ้มแบบนี้เลยว่ะ
แต่จากนี้มันจะได้เห็นมันทุกวันเลยนะ
ทุกวันเลยเหรอ
ไปดูหนังกูตอบปะ
กูอายอ่ะ
กูดิต้องไง อุตส่าห์เลี้ยงคุณมาเพื่อบอกรักมึงเลยนะ
ว่ามึงอะเวอร์
งั้นเดี๋ยวรออีก5 นาทีแล้วกัน
หยุดมองกูได้แล้ว
แล้วไงต่ออ่ะ เออแล้วมึงตอบรับเขาว่าอะไร
เออ กูก็ตอบรับความรู้สึกมันไปอ่ะ
แล้วมึงตอบเขาว่าอะไรขอ detail หน่อยดิ
มึงรู้แค่นั้นก็พอแล้วไม่ต้องรู้เยอะ
เอาไว้กูไปถามลมฝนเอาวันหลังก็ได้
ไม่ต้องเลยนะมึงหยุดความคิดนั้นเดี๋ยวนี้เลย
เทียน ดีใจด้วยนะ
กูก็อยากให้มึงกลับมามีความสุขกับความรักอีกครั้งนะเว้ย พี่พัดยังไม่ติดต่อมึงมาอีกเหรอ
หายไปเลยอ่ะ เขาคง อยากเลิกกับกูจริงๆแล้วมั้ง
กูว่า มันไม่น่าจะจบง่ายขนาดนั้นนะเว้ย2 ปีที่ผ่านมาที่มึงไม่คุยกับเขาอ่ะ เขาก็พยายามชวนมึงคุยอยู่ตลอด แล้วกว่ามึงกับเขาจะได้รักกัน มันก็ใช่ว่าจะง่ายปะวะ
กูไม่รู้ว่าจะเอาไงต่อความสัมพันธ์ตัวเองเลยว่ะ ที่กูรู้อย่างเดียวเลยนะ กลัวความเสียใจว่ะ กลัวความผิดหวัง กลัวว่า จะรับคำตอบของพี่พัดไม่ได้อะ
ได้ กูไม่อยากให้มึงกลับมาเป็นคนใจหมาอีกแล้วนะเว้ย มึงช่างหัวคำตอบมันไปเถอะ มึงจะรู้สึกอะไร มึงก็ปล่อยให้ตัวเองรู้สึก มันดีกว่าการที่มึงจะปล่อยให้เรื่องมันเป็นแบบเนี้ย มึงรักเขาไม่ใช่เหรอ ถ้ามึงรักเขา ก็ทำให้เขารู้ดิว่ามึงรักเขาอ่ะ ไปคุยกับเขาให้เคลียร์เถอะ จะได้รู้ว่าตัวเองต้องทำยังไงกับความสัมพันธ์ต่อ
อะไรเนี่ย นี่กูอยู่ในจุดที่ให้น้องสอนแล้วเหรอ
ใช่ไง เกิดก่อนก็ใช่ว่าจะรู้ทุกอย่างนะเว้ย ได้เดี๋ยวกูต้องวางแล้วนะ เราก็ เรื่องที่จะไปคุยกับพี่พัดอ่ะ กูเชียร์ให้ไปคุยต่อหน้านะเว้ย
ไอเทียน อย่าลืมตั้งใจเรียนด้วย
พูดเหมือนกูเป็นเด็กไปได้
ก็มึงเป็นเด็กอะ
เออไม่เถียงแล้วไปแล้วบาย กูคุยกับใต้เรื่องเราแล้วนะ
กูอยากจูบมึงอีกว่ะ
มึงบ้าปะเนี่ย กูรู้แล้วมึงชอบกูอ่ะแต่ไม่ใช่ว่ามึงจะไปจูบกูที่ไหนก็ได้นะเว้ย ไปให้แล้ว เรียนกัน
ที่กูบอกว่าอยากจูบมึงอ่ะ กูพูดจริงนะ แต่สิ่งที่สำคัญกว่า คือการที่กูได้จับมือมึงแบบนี้ แล้วก็จะไม่ปล่อยไปไหนอีก อยู่ข้างๆกูไปเรื่อยๆนะ
เรียนได้แล้ว